สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบที่ สี่ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่าใน สาม คู่สุดท้ายนะฮะก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากเดโกโชตาทาคุมิมิมีนามิโนะแล้วก็ฮาวิเอเลียตนะฮะส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากลูบินโคเวล นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับโหจริงฮะเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่หนึ่ง เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากฟิลิป ซิงเกิลนาเกลเบนเนนจอห์นสัน โจวอลเลล แล้วก็เจสสเปนนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากเกเรชิอิเฮนาโช อีกคู่หนึ่งก็เป็นบอร์นมัธแพ้ให้กับบอร์แฮมวูดไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากมาร์คลิเกต เดี๋ยวส่งท้ายกันที่ผลประกบคู่ในรอบที่ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ จะเตะในช่วงวันที่ สาม มีนาคมนะฮะ ก็จะมีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับสโต๊กซิตี้ เอเวอร์ตันเจอกับบอร์แฮมวูด ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านครับ เจอกับทางนอริชซิตี้ ลูตันทาวน์เจอกับเชลซี มิดเดิลสเบอร์จะพบกับสเปอร์ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ปีเตอร์เบอร์โลเจอกับแมนซิตี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเซาแธมป์ตันจะเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด